สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชม หลวงพ่อไปวัดกำแพงกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญจอบ ที่แพงที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อที่แพงที่สุดแล้ว เพราะว่า เมื่อ สัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ในเพจของต้อมท่าพระจันทร์ ก็ ประมูลกันไป ผมไม่รู้ว่าจบเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมนอนก่อน ตอนนั้นก็ ตอนผมนอนก็9 ล้านกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจบกันถึง10 ล้านหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญจอบ พิมพ์นี้น่าจะไปพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตำหนิเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้บอกจำทั้งตำหนิทั้งเนื้อนะครับ สำหรับประวัติการสร้างเนี่ย สร้างครั้งแรกเนี่ยในคราวฉลองอายุครบ 75 ปี ของหลวงพ่อนะครับ ชาวบ้านก็ มาขอให้ หลวงพ่อสร้างเพราะว่าอยากจะได้ไปใช้ หลวงพ่อก็เมตตานะครับ หลวงพ่อก็เมตตา ให้นะครับ เพราะเมตตาจัดสร้าง ก็หล่อออกมาก็ไม่ค่อยสวยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ ไม่ค่อยสวยตอนหลังอีกชุดหนึ่งก็ไปจ้างลงหล่อเลย คราวนี้ก็ออกมาสวยหน่อยเหรียญกระชับกว่านี้หน่อยนะครับ เหรียญนี้ก็จะ เป็นฝีมือชาวบ้านนะครับ ของฝีมือชาวบ้านเนี่ยก็จะออกหลายเนื้อนะครับ ส่วนมากก็เป็นเนื้อทองเหลืองจะแก่ทองเหลืองอย่างองค์นี้นะครับ อย่างองค์นี้ นะครับ หลวงพ่อไปเนี่ยสร้าง 2478 นะครับ ปีนี้2565 ก็ 87 ปีนะครับ 87 ปี ก็เกือบ 90 ปีแล้วยังไม่ถึง 100 ปีนะครับ เนี่ยเนื้อก็เป็นทองเหลืองเก่าๆอย่างที่เห็นนะครับ คราวนี้วิธีการดูของหลวงพ่อไปเนี่ยนะครับ ประวัติเนี่ยก็ไปหาเอาอ่านในเน็ตก็คงจะเจอนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้นะครับ ก็เลยเอามาไลฟ์กันนะครับ ตำหนิที่เขาดูนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเขาเรียกว่า5 จุดเรียกว่า5.4 ตุ่มนะครับ5 จุดนี่คือตั้งขอบนะครับ ขอบเนี่ย5.1นะครับ2 3 4 5มี5 จุด แล้วก็ตรงนี้จะเส้นขาด เขาเรียกอะไร ซุ้มขาดพอซุ้มเนี่ยเป็นสองซุ้มคู่นะครับ ระหว่างซุ้มเนี่ยจะมี5 จุด 1 2 3 4 5แล้วก็4ตุ่มนะครับ1 2 3 4นี่ครับเนี่ยตุ่มนี้นะครับ แต่ตุ่มตรงนี้ของผมหายนะครับหายไปเนื่องจากว่า น่าจะเป็นบล็อกแตกเพราะมีรอยฉลากนะครับฉลากคมๆเนี่ย รอยเพราะว่าเป็นบล็อกชาวบ้านนะครับบล็อกชาวบ้านเดี๋ยวผมจะมี ที่ผมหาไว้มาให้ดูนะครับของเซียนใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ครับพิมพ์นี้เลยนะครับพิมพ์ชาวบ้านพิมพ์นี้เลยแต่ของเขาออกเนื้อออกสาดแดงๆนะครับสาดแดงๆเพราะว่าเป็นบล็อกของชาวบ้านก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้านอกจากนั้นแล้วด้านหน้าจะมี4ตุ่ม4ตุ่มมี5จุดนะครับแล้วก็จะมีชั้นล่างเนี่ยก็จะมีเนื้อล้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับเนื้อล้นตรงนี้ กรอบกระจกด้านนี้ก็จะ เว้านะครับเนี่ยไม่ใช่เว้าเป็นร่องเป็นร่องกรอบกระจกนี้จะเป็นร่องนะครับ จะเป็นร่อง แล้วก็ตรงด้านนี้บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นบ่อบุ๋มลงไปแล้วก็มีจุดอยู่ข้างในนะครับลักษณะเป็นบ่อนะครับเนี่ย เป็นบ่ออยู่ข้างในอันนี้เป็น ลักษณะด้านหน้านะครับด้านหน้าส่วนเนื้อพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามดนะครับเพราะว่า หล่อแบบชาวบ้านนะครับเป็นตามดเนี่ยเห็นเป็นรูพุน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 ตามเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สีดำๆเนี่ยก็ คือเป็นดินขี้เบ้านะครับดินขี้เบ้าและรอยเขาขูดออกนะครับรอยขูดออกเนี่ย เป็นรอยขูดน่าจะเป็นเอาตะปูหรือลวดขูด เนี่ยตรงนี้ก็เป็นรอยขูดออกเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ย เนี่ยเป็นรอยขูดออกนะครับ เป็นรอยเนี่ยเป็นรอยขูดเห็นไหมครับเป็นรอยขูด ในนี้ก็จะเป็นรอยขูดนะครับเป็นรอยขูด ตัวนี้ก็จะเป็นดินขี้เบ้านะครับน่าจะเป็นรอยขูดเอาดินออกนะครับ มีหลายที่นะเนี่ยครับเนี่ยข้างบนนี้ก็มีนี่ครับเนี่ย ดำๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดำๆอย่างเงี้ย เป็นรอยส่วนเนื้อผ้าก็จะเป็น หล่อแบบชาวบ้านผิวจะไม่ค่อยตึงแต่ถ้าหากว่าเป็นของโรงหล่อ นะครับของโรงหล่อชุดที่ทำที่โรงหล่อนะผิวก็จะตึงเรียบนะครับ ของบล็อกชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่ค่อยผิวจะไม่ค่อยตึงนะครับดูด้านหลังตรงนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตำหนิเนี่ย ด้านหลังเนี่ยตำหนิก็จะมีแค่2ที่นะครับ นอกจากจะดูมุมดูอะไรแล้วดูผิวว่าเป็นรอยตามมดเยอะๆอะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็ตรงเนี้ย ตัว กอไก่เนี่ยที่ระลึก2478เนี่ย ตรงกอไก่เนี่ยจะหัวแหลมตรงนี้จะหัวแหลมนะครับ แหลมนิดนึงนะครับจะงอนนิดนึง แล้วก็ เลข4เนี่ย4แตกนะครับเขาเรียก หัวเลข4เนี่ยจะมีเส้นแตกออกมานะครับนะมีเส้นแตกออกมา เห็นไหมครับเนี่ยมีเส้นเนี่ย เส้นแตกออกมาแล้วก็ กอไก่เนี่ยจะแหลม ตรงนั้นก็ดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูผิวดูความเก่า แล้วก็ดูรอยตามดเนี่ยพรุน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 เนี่ยนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับเหมือนด้านหน้าเลยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเนี่ยเป็นพรุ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 น เนี่ยเต็มเลยนะครับเต็มเลย นะครับเนี่ย นี่ เนื้อพรุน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 เต็มเลย หูปลิงนะครับหูปลิง ก็จะ แตะนะครับแตะด้านหน้า นะครับแตะด้านหน้าแล้วก็จะมา ใช้น้ำ ทองที่ด้านหลังมาแปะที่ด้านหลังนะครับ มาหุ้มทอง ที่ด้านหลัง นะครับ สำหรับด้านข้างก็จะ เป็นรอยเก็บความเรียบร้อยแล้วก็มีรอยประกบด้านข้างเห็นไหมครับเห็นรอย เนี่ยรอยประกบยาวเลยเพราะว่ามีบล็อกหน้าบล็อกหลังสองอันแล้วประกบกัน น้ำทองเข้าที่ก้นนะครับน้ำทองเข้าที่ก้นเหรียญหล่อ นะครับเนี่ยเห็นเป็นรอย นะครับ อันนี้เป็น ก็ เหรียญหล่อซึ่งยังไม่เก่ามากนะครับหลวงพ่อเงินน่าจะเก่ากว่า พ่อเงินวัดบางคลานนะครับอันนี้ก็2478หลวงพ่อเงินก็246กว่าหลวงพ่อเงินก็6หลวงพ่อเงินก็100ปีขึ้นแล้วอันนี้องค์นี้ก็87ปีนับถึงปี65นะครับปัจจุบัน นี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อพุนพุนพุนมีรอยตามดเต็มเลยนะครับรอยตามดเต็มเลยน่าจะเป็นฝีมือชาวบ้านเดี๋ยวจะให้ดูของ ที่ผมหาไว้นะครับที่หาไว้ ในเว็บต่างๆนะครับซึ่งจะเหมือนองค์นี้ก็มีพิมพ์หนึ่งนะครับของเซียนใหญ่ท่านหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ของเซียนใหญ่ท่านหนึ่งเหมือนกัน นี่นะครับ เนี่ย นะครับ นี่จะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับหน้าออกจะยาวๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเป็นเมื่อขยายดูแล้วเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับแต่ว่าออกสาดแดงๆเนื่องจากว่า เขา เป็นโลหะผสมครับ ทองแดงก็เลยออกสาดๆออกมาหน้าข้างนอกเนี่ยครับเนี่ยผิวข้างในเนี่ยเป็นทองเหลืองนี่ครับที่สัมผัสเนี่ยครับ นี่ครับก็ตามนั้นเลยนะครับนี่ครับผมมาจากเว็บนี้นะครับเซียนใหญ่ท่านนี้นะครับเนี่ย เซียนใหญ่ท่านนี้นะครับ ก็มีตุ่มชัดเจนนะครับ แล้วก็มี5จุดตามขอบ เนี่ย2 3 4 5ตรงนี้เป็นรอยขีดตรงนี้เป็นรอยบ่อตรงนี้เป็น ตุ่ม1ตุ่ม2ตุ่ม3ตุ่ม4ตุ่มนะครับ4ตุ่ม5จุดนะครับ มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นร่อง นะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลังตรงนี้มั่งนะครับ นี่ ปลายจะ นิดหนึ่งนะครับปลายกอไก่ แล้วก็ดู การแตกเห็นไหมครับ การแตกของตัวเลข4 4แตกก็เลข4แตกนะครับ4แตกเห็นไหมครับ นี่ ดูนี่นะครับ4แตกไหม นี่เห็นไหมครับ4แตกเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนนะครับนี่ นะครับนี่4แตก เดี๋ยวดูต่อไปนะครับดูต่อไป อันนี้ นี่ด้านข้างเขาก็จะมีรอยประกบข้างเห็นไหมครับ รอยประกบข้างหูเป็นหูปิงเหมือนกันนะครับ นี่รอยตะไบนะครับรอยตะไบเบอร์นี้นะครับ อันนี้ด้านข้างนี่ครับผมก๊อปมา ท่านดูได้ละเอียดได้นะครับใน เว็บไซต์ของเขานะครับของอาจารย์โทนบางแคเนี่ยนะครับที่ผมได้ก๊อปมาให้ดูเนี่ยนะครับ อันนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้เป็น เนื้อออกสีแดงๆสาดแดงๆเป็นบล็อก ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ของชาวบ้านนะครับเป็นบล็อกชาวบ้าน เนี่ย นะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ ไม่ค่อยสวยนะครับตุ่มเยอะนะครับผิวพรรณ ต่างๆก็ จับไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับไม่ค่อยเรียบร้อย ต่อไป อันนี้มาจากเว็บสยามรัฐนะครับหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เนี่ยครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับท่านก็ไปดูได้นะครับเนี่ยตรงนี้5จุดแล้วก็มีตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย1 2 3 4ตุ่ม แค่สี่ตุ่มมี5จุดเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ นี่ด้านหลังเขา กอไก่ตัวนี้เห็นไม่ค่อยชัดแต่ก็เห็นนิดนึงนะครับปากจิก4แตกเห็นไหมครับหัวเลข4แตกเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับสี่แตก ผิวพระก็จะ ไม่เรียบร้อยครับเป็นรอยตามดเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ผมพยายามเอาเหรียญ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับจากพิมพ์สยามรัฐเหมือนกัน สี่ตุ่ม1 2 3 4 5จุด1 2 3 4 5ตรงนี้รอยเส้นขาดตรงนี้บุ๋ม ตรงนี้เป็นรอยขอบกระจกนะครับ ดูด้านหลัง สี่แตกไหมดูสี่แตกไหม นี่แตกนะครับเห็นเส้นเห็นเส้นนี้ไหมครับนี่เส้นนี้มานี่ อีกเส้นหนึ่งวงกลมนะวงกลมเลข4นี่วงกลมเลข4มานี่อีกเส้นหนึ่งสี่แตกนี่ครับสี่แตก เห็นไหมครับ กอไก่ตัวนี้เห็นไม่ค่อยชัด ดูผิวผ้าเขานะครับ ไม่เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับเป็น หล่อแบบ ชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็ของ อาจารย์ทนบางแคเหมือนกันนะครับ อันนี้ดูไม่ค่อยนั่นแล้วนะครับข้างหลังก็ เห็นเป็นลายๆเหมือนกันนะครับเห็นเป็นลายๆเหมือนกัน กอไก่ก็นิดนึงนะครับ ด้านหลังก็เลข4นี่ ก็จะมองเห็นออกมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ย วงกลมเขาอยู่นี่นะครับวงกลมเนี่ยอยู่นี่เนี่ย นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็มานี่ เนี่ย ปึ๊บแล้วก็วงกลมเห็นไหมครับ เห็นลายๆวงกลม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็แตกมานี่ แต่ก็ไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยชัดก็จะผ่านไปเร็วๆนะครับ ดูองค์นี้ นะครับองค์นี้ก็ ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับแต่ก็เห็นเห็นนะครับเนี่ย นะครับเลขสี่กลมๆนะครับ แล้วก็จะมีขีดมานี่นะครับ องค์สุดท้ายนี่นะครับ องค์สุดท้ายเนี่ยเพิ่งประมูลไปที่ผมเล่าตั้งแต่ต้น เพจของ ต้อมนครสวรรค์นะครับผมดูประจำ อันนี้ตอนผมเข้านอนนะมันดึกแล้วครับ 3 ทุ่มกว่า ก็9 ล้านกว่าแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะแพงถึงขนาดนี้นะครับ องค์นี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยตรงนี้ขาดตรงนี้เป็นบ่อ นะ4ตุ่ม1 2 3ถึงหูเนี่ย4นะครับ ตรงนี้มี ตุ่มเนื้อ ริมนี้มีขีดลึกเห็นไหมครับ อ้าวดู กอไก่นี่มองไม่ชัด ดูหลังนะครับหลังพุมของหลังพลุนของผมเลยดูเลข4แตกไหม นี่ชัดเจนเลยนะครับ องค์ของต้อมนครสวรรค์เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ กลมๆแล้วก็มีเลข4ย้อยมานี่ เหมือนกันเลยนะครับ ดูของผม นี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย เลข4แล้วก็มีขีดออกมา4แตก หลังเป็นพุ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 นเป็นตามดนะครับเป็นตามด หัวจิก ดูองค์ของต้อมนครสวรรค์ นะครับที่ประมูลไปแล้ว นี่นะครับ เลข4นะครับนี่ แตกเป็น2เส้น นะครับ แล้วก็หลังพุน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 ตามดเต็มเลยเห็นไหมครับ หลังพุนพุนตามดเต็มเลย องค์นี้ก็ประมูลกันไป ไม่รู้ว่าจบที่เท่าไหร่นะครับตอนผมนอน9 ล้านแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะแพงนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะแพง โอเค นะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาให้ดูเนื้อกันนะครับนี่น้ำทองเข้าตรงนี้นะครับให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง พิมพ์ก็จะไม่เรียบร้อยครับเนี่ยได้ดูอย่างนี้ดูง่ายครับเพราะว่ารอยฉลากเนี่ยคมๆ นะครับรอยฉลากเนี่ยคมๆเนี่ย แล้วก็ ข้างหลัง ก็เป็นรอยพรุนตามดพรุนตามดเนี่ย นอกจากจะเห็นพรุนอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อเอากล้องส่องเข้าไปดีๆแล้วเนี่ยก็จะพรุนไปหมดเลยนะครับพรุนไปหมดเลยตามผิวตามอะไรเนี่ยเล็กๆเล็กๆเนี่ยพรุนไปหมดเลยนะครับ เนี่ยพรุนไปหมดเลย เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยพรุนไปหมดเลยเนี่ยครับตามริมๆเนี่ย พรุนไปหมดเลย ดูง่ายครับ เหรียญหล่อโบราณเนี่ยซึ่ง ผิวไฟอย่างเงี้ยนะครับดูง่าย นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับข้างหน้าเหมือนกันเนี่ยครับมองดูเหมือนจะว่าไม่มีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยพุนตามดเนี่ย รอยรูๆเต็มไปหมดเลยนะครับพุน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 เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมีแร่นะครับเห็นไหมครับเม็ดแร่เนี่ยอยู่ตามผิวเนื้ออีก เนี่ยด้านหลังก็มีนะครับด้านหลังจะมีนอกจากจะมีแร่แล้วเนี่ยมีแร่นะครับบางที่ก็มีดินด้วยนะครับเนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไรดินขี้เบ้าหรือเม็ดแร่อะไรเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยมองเห็นชัดเจน นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมองเป็นดำๆเป็น เนี่ยเป็นดินดำๆ นี่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะยาวจนเกินไป ซ้ำไปซ้ำมา แค่นี้นะครับสวัสดีครับ